ค่ะ ช่องจิตสบายกายแข็งแรงนะคะ ฝนไม่ได้อัดคลิปมานานนะคะ หายไปเลยหลายวันเลยนะคะ เพราะว่า เออมีเรื่องหลายอย่างต้องทำนะคะ ทำงานงานเยอะมากนะคะ ก็เลยเคลียร์งานนะคะ พอเคลียร์งานเสร็จก็เลยมาอัดคลิป แล้วเมื่อวานพอดีก็อ่าอยู่ในช่วงพักผ่อนเนาะ อ่าก็มีน้องหมาที่ฝนเลี้ยงนะคะ อ่า ไปเจอใส่อ่าถุงถุงของนะคะ เป็นถุงพลาสติกนะคะ มันก็มัน อันนี้ก็เลย สังเกตนะคะ จ้องนานเลยว่า มันกัดไม่ปล่อยนี่คือมันเหมือนเป็นสำนวนของกัดไม่ปล่อยจริงๆ คือมันเอาเอาจมูกเอาหน้าของมันซุกไปในถุงเลยนะคะ ถุงเต๋าเลยนะคะ แล้วก็นานนานเป็นเวลาหลายหลายนาทีเลยนะคะ จริงๆทำก่อนหน้านี้เทฝนนะทำมาได้แค่สี่นาที เพราะว่า ก็เลยมาคิดดูว่า อ่าเปรียบนะคะกับคนเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรอ่ะ ถ้าเราทำอย่างจริงจังแบบกัดไม่ปล่อยนะคะ เหมือนดังสำนวนสุภาษิตที่เขาว่ากัดไม่ปล่อยเนี่ย คิดว่ามันน่าจะสำเร็จนะคะ ถึงแม้สิ่งที่เราทำไปอ่ะมันไม่ได้ว่าจะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราตั้งเป้านะคะ แต่ฝนเชื่อว่า อ่าถ้าเราทำอะไรจริงๆจังๆแบบกัดไม่ปล่อยเนี่ย ผลที่ได้ มันมันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ถึงแม้มันไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราหวังไว้นะคะ แต่ผลที่ได้น่ะ รับรองดีแน่นอน อา บางทีเราอาจจะเจอ ทักษะ ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราอ่ะ อ่าเราเพิ่งมารู้ว่าเราเก่งด้านนี้อย่างเงี้ยนะคะ อ่าอยากเลยอยากฝากให้ทุกคนนะคะ อ่าดูคลิปไปนะคะ แล้วก็ อ่ามีความสุขไปนะคะ แล้วก็ อ่าลองคิดดูนะคะว่า ถ้าเราทำอะไรเนี่ย ทำอย่างจริงจังกัดไม่ปล่อยตามอ่ามุ่งไปตามเป้าหมายที่เราทำเนี่ย ฝนเชื่อว่านะคะ ทุกคนน่าจะ ได้ผล ไม่ผลดีขึ้นอ่ะไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะอ่าเรา จะได้ว่ามีกำลังใจนะคะในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ไปในชีวิตนะคะว่าเออ คนเราอ่ะถ้าทำอะไรมุ่งมั่นอย่างจริงจังเนี่ย รับรองนะคะ ผลที่ได้ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ฝากไปด้วยอ่าเราไปดูคลิปกันเลยนะคะอ่า เดี๋ยวพูดไปก็ไม่เห็นภาพเนาะดูเลยนะคะอ่าไปดูกันเลยนะคะ อันนี้สุนัข ดมกลิ่นพิสูจน์กลิ่นดมไม่เลิกพิสูจน์หนูเอาเอา <laughs> เอาจมูกยัดเข้าไปในรูเลย เอา มันไม่เลิกอ่ะดูนี่อะไรอีก อะไรเอา เอา หาหนูนะคะ จัดไป ว้าวดูว่าจะได้ไหมเนี่ย แสดงว่ามีจริงๆด้วยจริงหรือเปล่า <laughs> ถุงทอง ลองตายนะเนี่ยหายใจไม่ออกนะ เจอไหม <laughs> อะไรจะขนาดนั้นถุงทอง เดี๋ยวถุงจะขาด
เดี๋ยวน่าจะหักอ่ะ
ถุงทอง เอา อันนี้ก็สงสัย กังสูไอ้นี่กังหัน กังหันสงสัยเอาสังหัน ดูดูไม่เลิก มันกัดหาอะไรเนี่ย เอาขาดเลยนะไอ้ถุงทอง ไม่มีหรอก จะพิสูจน์อะไรขนาดนั้น ดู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 มันทำ ยังไม่เลิก ถุงทอง พอแล้ว เอาเอากล้วย เอากล้วยขึ้นมาหน่อย พอแล้ว พอแล้ว